กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคนวันนี้จะเป็นคำที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ เอานิ้วชี้ไปที่คำที่ สิบเอ็ด ค่ะ ขอแอกอแขก
ขอแอคอแขก
มอเอืองอเมือง
มอเอืองอเมือง
แขกเมือง
แขกเมือง
คำที่ สิบสอง ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่ไข่
ขออาวอขาว
ขออาโอขาว
ไข่ขาว
ไข่ขาว
คำที่ สิบสาม ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่ไข่
จอเอียวอเจียว
จอเอียวเจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียว
คำที่ สิบสี่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่ไข่
ดออะนอดัน
ดอดัน
ไข่ดัน
ไข่ดัน
คำที่ สิบห้า ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่ไข่
ดออาวอดาว
ดออาวดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาว
คำที่ สิบหก ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่ไข่
พออะพะ
ขออาพะ
ลอโอโลไม่โทโล
รอโอโลไม่รู้
ไข่พะโล
ไข่พะโล
คำที่ สิบเจ็ด ขอไอไข่ไม่โทไข่
ขอไอไข่ไม่โทไข่
มออามา
มออามา
ลออาลา
รออาลา
รอเอียเรีย
รอเอียเรีย
ไข่มาลาเรีย
ไข่มาลาเรีย
คำที่ สิบแปด คอโอนอคน
คอโอนอคน
จอโอนอจน
จอโอนอจน
คนจน
คนจน
คำที่ สิบเก้า คอโอนอคน
คอโอนอคน
ชอไอชัยไม่โทใช้
จอไอใช้ไม่โทใช้
คนใช้
คนใช้
คำที่ ยี่สิบ คอโอนอคน
คอโอนอคน
ซออือซือไม่โทซื้อ
ซออือซื้อไม่โทซื้อ
คนซื้อ
คนซื้อ
อ่ะทีนี้เรียนสะกดเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ขอแอกอแขกมอเมืองงอเมืองแขกเมืองขอไอไข่ไม่ไข่ขออาวอขาวไข่ขาวขอไอไข่ไม่ไข่ดอเอียวอเจียวไข่เจียวขอไอไข่ไม่ไข่ดออะนอดันไข่ดันขอไอไข่ไม่ไข่ดออาวอดาวไข่ดาวขอไอไข่ไม่ไข่พออาพะลอโอโลไม่โทโลไข่พะโลขอไอไข่ไม่โทไข่มออามาลออาลาลอเอียเรียไข่มาลาเรียคอโอนอคนจอโอนอจนคนจนคอโอนอคนชอไอใช้ไม่โทใช้ค ใช้ คอโอนอคนซออือซือไม่โทซื้อ คนซื้อ กอแอกอแขกงอเอืองอเมืองแขกเมือง
โอเคค่ะ
กอเอ กอ ไอไข่ไม่โทไข่
ไม้เอก
ไม่เอกไข่
ไม้เอกไข่
ไม่เอกไข่คออา
ขอ
คอ
ขอไข่ขอ
ขออาวขาวไข่ขาว
โอเคค่ะอ่ะ คนต่อไปมาเลยค่ะ
ไอไข่
สระเอีย จอเอีย วอ
วอเจียวไข่เจียว
โอเคอ่ะคนต่อไปค่ะ เอาดังๆลูก
ขอไอ ขอ ไอ ไข่
ไม้เอก
ไม่เอกไข่
ดอ
นอดันไข่ดัน
โอเคเก่งมาก